มีความสุขกันทุกคน ดูดีๆนะพระเราชีเรา พิจารณาปฏิสังขาโย ในการ กะประมาณในการคบฉันของตัวเราเอง ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่รู้กายแล้วก็รู้ใจเราอบรมใจของเรา อยู่ตลอดเวลา จนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ในการเห็นในการทำความเข้าใจ การเกิดการดับของวิญญาณในกายเป็นอย่างไร ความสงบนิ่งเป็นอย่างไรการคลาย ใจออกจากความคิดออกจากอารมณ์เป็นอย่างไรเราต้องวิเคราะห์ตามทำความเข้าใจเพราะว่าการเกิดการดับของวิญญาณในกายของเรานี่มีกันทุกคน บางคนก็มีมากบางคนก็มีน้อย การสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีนั้นทุกคนมีกันมามาก่อนตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย มีศรัทธา เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย แต่การทำความเข้าใจการเจริญสติ จะมีไม่ค่อยต่อเนื่องกันเท่าไหร่จะเอาตั้งแต่ทำบุญอย่างเดียว ทำบุญให้ทาน คนใจบุญเยอะ ศรัทธาก็เยอะในประเทศไทยทั่วประเทศ คน มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลกันมากมาย หลวงพ่อก็พาทำอยู่ในวัดของเราก็พาทำอยู่ทำทุกอย่างในสิ่งที่จะเป็นบุญ วันนี้วันที่สิบห้า วันที่สิบ เจ็ดหรือสิบแปด จะได้ โอกาสมีโอกาสได้พากันไปเทระฆังใหญ่ไปหล่อระฆังใหญ่ที่เชียงใหม่ ที่ได้ให้ช่างทางเชียงใหม่ได้หล่อระฆังทำระฆังใหญ่ให้ พระเราที่จะไปเทระฆังหรือว่าชีส่วนชีส่วนพระที่จะไปเทระฆังก็ วันที่เท่าไหร่นะ วันที่สิบเจ็ดตอนตีห้าหรือออกเดินทางตอนตีห้า วันที่สิบเก้าก็จะได้ไปทำพิธีเทหล่อวันที่ยี่สิบ มีนาคม ระฆังก็จะคงจะส่งมาถึงวัดก็คงจะได้เห็นระฆังใหญ่ ทำเอาไว้ฝากเอาไว้กับแผ่นดินฝากเอาไว้กับสมมุติ รุ่นหลังมาก็จะได้เห็นได้ชม ใครไปใครมาเห็นแล้วก็มีความสุขบุญก็เกิดขึ้น บุญก็เกิดขึ้นที่ใจของตัวเรา มีโอกาสพวกเราก็ได้ร่วมพลังกัน ช่วยกันคนละร้อยสองร้อย ก็คงจะประมาณกว่าจะจบสิ้นได้ก็ประมาณสักสามล้านห้าเนี่ย ระฆังใบใหญ่ ก็ไม่ได้ลำบากอะไร เพราะว่าทุกคนรวมกันร่วมกัน จบไปหมดเลยตั้งแต่เอามาส่ง ส่วน วันที่หนึ่งมิถุนายนก็จะได้ทำบุญใหญ่ ฉลองสมโภช บวงสรวง หุ่นพระมหากษัตริย์ไทยให้เป็นสิริมงคล ทั้งห้าพระองค์ที่ได้ช่วยกันทำวันนั้นก็จะได้แจกทานประมาณ ห้าพัน กองที่หน้าองค์หลวงปู่ใหญ่ ที่หน้า พระมหากษัตริย์ แจกทานแจกข้าวสารอาหารแห้งกับข้าวกับปลา ประมาณ ห้าพัน ถุง แล้วก็ได้มอบทุน อีกยี่สิบห้ากองทุน กองทุนละ สองแสน บาทให้กับ ผู้ด้อยโอกาสเด็กนักเรียนพิการคนตาบอดบ้านพักคนชราและก็สถานที่ อนามัยพยาบาล ประมาณสักยี่สิบห้ากองทุนกองทุนละ สองแสน บาท เดี๋ยวนี้ก็มีผู้ใจบุญเจ้าของกองทุนก็มารับไปแล้วก็ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด กองก็เหลืออีกอยู่ เจ็ดแปด กอง เจ้าของยังไม่ได้มารับถ้าถึงเวลาก็มารับเอาถ้าหมดก่อนแล้วก็แล้วไป มีผู้ใจบุญมารับเอาของอานิสงส์ของใครก็ของบุคคลนั้น แต่นิดหน่อย ก็แก้ไขเอา มีโอกาสพวกเราก็ได้สร้างบุญกัน ได้ทำหลวงพ่อก็จะเป็นสะพานเป็นทางผ่านให้พาทำ เท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวย เจ้าของกองทุนถึงเวลาก็มารับเอาตั้งเอาไว้อานิสงส์ ของแต่ละบุคคลพวกเราก็ได้ร่วมกัน ได้ร่วมกัน อยู่ตลอดเวลา แล้วก็จากนี้ไป ถึงเดือน มีนา กลางเดือนมีนาก็จะได้มีผู้ใจบุญได้ไถ่ชีวิตโคอีกหลายคู่ <coughs> มีโอกาสโอกาสเอื้ออำนวยภายในวัดก็ช่วยกันทำทั้งพระทั้งโยมทั้งชี ก็ช่วยกันทำ วันนี้พระเราเณรเราส่วนหนึ่งก็พากันไปช่วย เอาแกนิดที่ ฝั่งตะวันออกที่สวนมะลิวันทางสวนมะลิวันมาไว้ที่วิหารพยก ช่างจะได้ปูแกนิดกัน เพราะว่าส่วนที่เอามาแล้วก็ก็เกือบจะหมดเดือนนิดหน่อย นี่ก็จะได้ปูฝั่งตะวันตกให้เสร็จก่อนวันงาน ช่วยกันทำความสะอาดไม่ว่าที่ไหนที่บ้านที่วัด เรามองเห็นอะไรไม่สวยไม่งามเราก็ช่วยกันทำอย่าไปมองข้าม ความสะอาดจากภายในสู่ภายนอกจากข้างนอกสู่ภายใน ความเป็นระเบียบ ความเป็นระเบียบกับตัวเราความขยันหมั่นเพียร เราสร้างความขยันหมั่นเพียรให้มีให้เกิดขึ้นสร้างความรับผิดชอบ เจริญพรหมวิหารให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา ใจของเราแข็งกระด้างเราพยายามแก้ไขให้ใจของเราเกิดความอ่อนโยน ใจของเรามีกิเลส ความทะเยอทะยานอยากเราก็รู้จักหยุดรู้จักดับ มองโลกในทางที่ดีคิดดี ทุกอย่างเป็นการฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเราทั้งนั้น ถ้าเรารู้จักเอาบุญเราก็จะอยู่กับบุญ ไม่ใช่ว่าธรรมะอยู่กับคนโน้นคนนี้อยู่กับตัวของเราอยู่กับใจของเรา แต่ก็สืบเนื่องอาศัยกันอยู่ วิญญาณในกายก็มาอาศัยสร้างขันธ์ห้าอยู่ ขันธ์ห้าก็อาศัยโลกธรรม แล้วก็มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง อะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติเราต้องศึกษาให้ละเอียด อยู่กับสมมุติเคารพสมมุติจนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละถึงจะได้ ละจากก้อนสมมุติก้อนนี้ แต่เราต้องศึกษาแจงแยกแยะให้ได้เสียก่อนขณะยังมีกำลังอยู่ น้อมใจให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ ไม่เสียหลายหรอกพยายามทำเถอะฝึกทำเถอะ ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ ทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย สำรวจใจรู้ใจของตัวเราแล้วก็รีบแก้ไขใจ ไม่ใช่ว่าทำตามอำเภอใจ ใจนี้เกิด เขาหลงมานานเพียงแค่การเกิดการปรุงการแต่งนั่นแหละคือความหลง แล้วก็มาสร้างขันธ์ห้า มาปกปิดตัวเองเอาไว้ แล้วก็ ขันธ์ห้ามีอะไรบ้างเราต้องแก้ให้ได้ที่ว่าเป็นกองเป็นขันธ์ ทำไมใจถึงเกิดกิเลสทำไมใจถึงยินดียินร้ายในสิ่งต่างๆเราก็ต้องพยายามวิเคราะห์เอา ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งเวลาขบเวลาฉันเวลารับประทานข้าวปลาอาหาร ใจของเราเกิดความอยากหรือว่ากายของเราเกิดความหิว กายนี่แหละรังแห่งโรคเดี๋ยวก็เป็นโรคโน้นโรคนี้ เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ป่วย แต่เรามาศึกษาให้ละเอียด คลายใจให้ได้ เจริญสติเข้าไปอบรมใจของเราให้ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำ ตื่นเช้าขึ้นมาใจส่งไปภายนอกสักกี่ครั้งสักกี่เที่ยว ใจเกิดมลทินสักกี่อย่าง อคติเพ่งโทษคนโน้นเพ่งโทษคนนี้ สติเราพลั้งเผลอสักกี่กี่ครั้งเราต้องดูให้ละเอียด ก็ต้องพยายามกัน มีอะไรก็ให้ช่วยกันเพียงแค่ระดับสมมุติก็พึ่งตัวเองให้ได้ มีความขยันไม่ใช่จะไปปล่อยปละละเลย ความรับผิดชอบจากน้อยๆไปหามากๆความรับผิดชอบต่อตัวเราต่อส่วนรวม ความเสียสละ จากความไม่มีแล้วก็ สร้างขึ้นมาให้มี สมัยก่อนไม่เป็นอย่างนี้ สมัยก่อนนั้นจะเข้าป่าช้าแต่ละทีนี่ไม่มีใครอยากจะเข้าเพราะลำบากน่ากลัว ทั้งเผาทั้งฝังเต็มเกลื่อนไปหมดทั้งความไม่น่าอยู่ อัตคัดขัดสนทุกอย่าง ก็ช่วยกันทำช่วยกันสร้างขึ้นมาทีละเล็กละน้อยจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี จนสมบูรณ์แบบ พี่น้องเราก็เข้ามา มาเยี่ยมมาชมมากราบไหว้สักการะบูชา ทุกอย่าง หลวงพ่อก็จะพาทำพาดำเนินเป็นสะพานให้จนกระทั่งถึงวันตาย ตายก็มอบโลงศพให้ มอบเงินทำฌาปนกิจศพให้ ศพละห้าพัน ถ้าเป็นพระเราในศพละสามหมื่น ทำมาสองปีกว่า วันที่หนึ่งมิถุนาก็จะครบสามปี หมดไปทั้งหมด ล้อสองร้อยเก้าสิบเก้าศพ ที่อนุเคราะห์ให้ ทีแรกก็ตำบลสำราญ เอาไปเอามาก็เจ็ดแปดตำบลรุมเข้ามาอ่าตายได้ครั้งเดียวก็อนุเคราะห์ให้ ที่กราบที่ไหว้ที่สักการะบูชา ก็ทำให้อยากจะมาฝึกหัดมาปฏิบัติก็มาได้ ลงทานก็ทำให้หิวก็มีที่ทาน มีโอกาสกำลังกายยังอยู่ แต่หมดสภาพแล้วก็คงจะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานสักเท่าไหร่เพราะสภาพร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรง ฉีดยามาร่วมยี่สิบปีทานยามาก็หยุดทานยาหยุดฉันยา สภาพร่างกายก็อ่อนล้า กำลังกายก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงไปไหนมาไหนก็ลำบากแต่ก็ยังพาหมู่พาคณะ สร้างประโยชน์กายไม่แข็งแรงก็ใช้วาจานี่แหละชวนหมู่ชวนคณะทำให้เกิดประโยชน์เท่าที่จะเกิดประโยชน์ได้ บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ตามหมู่พาคณะสร้างบุญสร้างกุศลส่วนกิเลสก็ต้องละเอา กิเลสของเราไปเที่ยวให้คนอื่นเขาละ ให้ใช้การไม่ได้ เราต้องสอนตัวเราถ้าสอนตัวเราไม่ได้อย่าไปให้คนอื่นเขาสอนไม่มีประโยชน์ บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นการทำบุญให้ทานเรามีโอกาสร่วมกันการละกิเลสนี่ก็ต้องของเรา กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็จัดการมันเมื่อนั้น ไม่ใช่ว่าเลือกกาลเลือกเวลามาวัดถึงจะละกิเลสบางทีมันเกิดอยู่ที่บ้าน กิเลสหยาบกิเลสละเอียด กิเลสนั่นแหละหลอกให้มาวัดอยากให้มาทำบุญอยากให้มาให้ทำบุญให้ทานนั่นก็เป็นกิเลสฝ่ายกุศล ถ้าเรามาวัดมาศึกษามาทำความเข้าใจแล้วก็ละหมดนั่นแหละ ละออกหมดแต่ก็ยิ่งสนุกทำบุญทำบุญให้เยอะมากขึ้นไปกว่านั้นอีก ทั้งสมมุติทั้งวิมุตติไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำแต่เราต้องทำความเข้าใจภายในของเราให้ หมดจดคลายใจของเราออกให้รับรู้ แต่เวลานี้ใจของเราทั้งเกิดทั้งหลงทั้งยึดทั้งติด ต้องขัดต้องเกลา ให้ค่อยสะสมเอา คนไทยเราทำบุญใจบุญเยอะแต่ละวันแต่ละวันนี่พากันมาทำบุญ นอนหลับอยู่ก็ยังเรียกมา มารับตังค์ว่านะ ทำต่ออืมเก็บไว้ก็ทำต่อทานต่อให้หมด เออลืมไปวันที่ยี่สิบห้าญาติโยมท่านใดที่จะไป เทพพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่บ้านทองหลาง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ที่พวกเราได้รวบรวมทุนช่วยเหลือไปประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท แล้วก็ทางเหล่านาลีก็ล้านกว่าบาท ไปมุงหลังคาอุโบสถพวกเรามีโอกาสได้สร้างบุญมากมาย อ่ะตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่องแล้วก็ให้เป็นธรรมชาติที่สุด นั่งตามสบายวางกายให้สบายวางใจสบายไม่ต้องพนมมือ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียก รู้จักวิธีการ ลักษณะของความรู้ตัวเป็นลักษณะอย่างนี้คำว่าปัจจุบันธรรมเป็นลักษณะอย่างนี้ความรู้ต่อเนื่องเป็นลักษณะอย่างนี้ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆสักสองสามเที่ยว กายของเราก็สบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้ตัวตรงนี้เราพยายามสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้พอกายตื่นขึ้นมาปุ๊บความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ หรือว่ารู้กายรู้ส่วนใดก็ได้ขอให้มีสติรู้กายคำว่าปัจจุบันธรรม จุดมุ่งหมายก็เน้นสติลงที่กายของเราเสียก่อนส่วนความคิดที่เกิดจากจิตเกิดจากวิญญาณนั้นเขาเกิดเกิดดับดับ อยู่มาตั้งแต่ หลายกับหลายกันแล้วจนเขามาสร้างภพของมนุษย์ซึ่งมีกายเนื้อหรือว่ามีขันธ์ห้า ที่จิตวิญญาณเข้ามาครองอยู่ในกายของเรา ไอ้ส่วนรูปคือร่างกายไอ้ส่วนนามมาทำคือตัวจิตวิญญาณกับอาการของวิญญาณมีอยู่สี่ส่วนที่เขารวมกันอยู่ ถ้าเราสร้างความรู้ตัวลงที่กายให้ต่อเนื่องลึกลงไปเราก็จะรู้เท่าทันความเกิดความดับของของจิต กับอาการของจิตถ้าเรารู้ทันขณะเขาก่อตัวเขาก็จะแยกออกจากกันเขาก็จะคลายออกจากกัน เขาจะคลายออกจากกันโดยโดยอัตโนมัติเราไม่จำเป็นต้องไปจับแยกเขายากเลยถ้าเรารู้ทัน ถ้าเรารู้ทันเขาแยกออกจากกันเขาก็พลิกจาก ของที่คว่ำอยู่หงายขึ้นมา ใจก็จะว่างกายก็จะเบาทั้งที่หนักๆการปล่อยวางสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งอยู่ตรงนี้แต่ก่อนใจก็หนักกายก็หนักถ้าแยกได้คลายได้ใจก็จะเบาโล่งโปร่ง กำลังสติปัญญาของเราก็จะตามดูรู้เห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าบางทีก็เป็นเรื่องอดีตบางทีก็เป็นเรื่องของอนาคต บางทีก็เป็นกลางๆเขาเรียกว่ากองสังขาร ตัววิญญาณหรือว่าตัวใจก็จะรับรู้สติตามดูก็จะเห็นความเกิดความดับนั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกเรื่องไม่ใช่ว่าแยกได้แล้วทำความเข้าใจได้แค่เรื่องหนึ่งสองเรื่องต้องทุกเรื่องตามดูทุกเรื่อง จนมองเห็นเหตุเห็นผลไม่ใช่ไปนึกเอาไปคิดเอา แยกได้ทำความเข้าใจได้เราก็จะเข้าใจความหมาย ภาษาธรรมภาษาโลกเข้าใจคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร ลักษณะของใจที่เกิดส่งออกไปภายนอกเขาเรียกว่าสมุทัยสาเหตุแห่งทุกข์ ลักษณะของอาการของขันธ์ห้าที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจ ถ้าเห็นตามดูเราก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงของขันธ์ห้า ที่ท่านเปรียบเอาไว้เหมือนกับพยับแดดหรือว่าเปรียบเอาไว้เหมือนกับลูกคลื่น วิ่งเข้ากระทบฝั่งแล้วก็หายไปลูกใหม่ก็เข้ามาแต่พวกเราลืมสังเกตลืมวิเคราะห์ ขาดการศึกษาขาดการทำความเข้าใจ มีตั้งแต่ไปนึกเอาไปอ่านเอาไปฟังเอาก็ยิ่งทับถมดวงใจของตัวเองหมดหนักแน่นเข้าไปเรื่อยๆแม้แต่โลกธรรมแปด ความเป็นอยู่ทางสมมุติก็หาเหตุหาผลมาทับถม เราต้องคลายจากภายในให้ได้ให้หมดจด ทำความเข้าใจให้ได้ละเอียดซะก่อนดับความเกิดของวิญญาณละกิเลสดับความเกิดดับการปรุงแต่งของวิญญาณ จนหมดจดต้องใช้การใช้เวลาอาศัยความเพียรที่ต่อเนื่องอาศัยความเพียรที่ เป็นเลิศเลยทีเดียว ขยันหมั่นเพียรในการขัดเกลาในการเอาออกขยันหมั่นเพียรในการ ชำระสะสางใจของเราอยู่ตลอดเวลาจนไม่มีอะไรเหลือจนเหลือแต่สมมุติ วิมุตติมีแต่ดูกับรู้ทำความเข้าใจประคับประคองไปจนกว่าเขาจะหมดลมหายใจ นอกจากนั้นก็มีตั้งแต่สร้างประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ปัจจุบันพยายามดำเนินให้ดีศึกษาให้ดี อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งอย่าไปปิดกั้นโอกาสว่าไม่มีโอกาสว่าไม่มีเวลาทุกคนมีเวลาทุกคนมีบุญกันหมดทุกคน จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็พยายามตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ก็ขอให้อยู่ในกองบุญเอาไว้ แม้ตั้งแต่การวิเคราะห์ความคิดอารมณ์ต่างๆเราก็ต้องดูรู้ให้ละเอียดอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องอยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อกันนะ อ่ะญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานนะมีผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่ <coughs> จะยุดมานี่เดี๋ยวนี้